วันนี้เรามาเจอกันรายการ
อ่า
อะไรครับต้องบอกเขาก่อนบอกท่านผู้ชมก่อนรายการสังคีคาเฟ่นะครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ
เอ้า สังคีคาเฟ่ สวัสดีจ้า สวัสดีเด็ก
เราจะมาเจอกันในทุกๆวันอาทิตย์
ๆจ้า
รายการของเราจะเป็นรายการที่
อ่า
บอกเล่า 90 เกี่ยวกับประวัติดนตรีไทยวิถีชีวิตของดนตรีไทย
อ้าว ทุกอย่างที่เกี่ยวกับดนตรีไทยด้วยนะ
ใช่ไหมครับอาจารย์ แล้ว อะไรที่เราสงสัยอาจารย์จะเป็นคนไขข้อสงสัยทั้งหมดด้วยนะครับ
ได้ทุกอย่างยกเว้นยืมเงินอีกแล้ว
โอ้ไม่ยืมเงินของเราอีกแล้วยืมเงินอีกแล้ว
เน้นพิเศษห้ามยืมเงิน
เน้นเลยนะครับข้อนี้นะ
จ้า
อาจารย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เป็นไงครับเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเพจบ้างบางลำพูของครูสุจิต
ใช่
ชุมชนดนตรีวัดบวรรังสี
คนเขียนก็คือน้าชาย
จาก น้าตังนะครับน้าตัง
น้าตังสวัสดีครับดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย
จากน้าตังพจนานะครับดุริยพันธ์นะครับเราต้องขอขอบคุณมาด้วยเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ประโยชน์ได้ความรู้จากน้าตังมากเลย
ครับ ใช่แล้ว
นะครับเอาแล้วสัปดาห์นี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรดีครับอาจารย์
อ้าวอยากคุยแล้วคุยมาดิ
เอางี้ผมขอเจาะเรื่องนี้เลยผมสงสัยมาก เรื่องครูพุ่มแล้วกันเพราะว่าไหนๆก็จะมาทางด้านนี้แล้ว
ครูพุ่ม ครูเดียวก่อนครูพุ่มมีสองพุ่ม
ครูพุ่มโตสง่าครับ
ได้เลยครูมาปูผม
เราจะขอเจาะเรื่องครูพุ่มโต เรื่องของครูพุ่มโตสง่าว่ามีลูกศิษย์ยังไงบ้างอาจารย์พอจะทราบข้อมูลบ้างไหม
อ๋อเดี๋ยวนะตอนเด็กๆอ่ะพ่อผมเล่าให้ฟังว่าปู่ผมน่ะมีลูกศิษย์เยอะมากนะครับอ๋อ
อ๋อครับ อ๋อ มีใครบ้างครับเนี่ย
เอาคุณเลยเหรอ
เอามีใครบ้างมีใครบ้าง
คุณเลยก็ครูสมบัติสุทิม
อ๋อครูสมบัติ
เป่าปีกรมศรี
โอ้
อ๋อ
รู้
นี่ฉายาแกครูสมบัติอ่ะคือเหล้าปี
โอ้เล่าปี
คือทั้งเหล้าทั้งปี
โอ้สองอย่างเลย มีใครครับอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวนึกก่อนที่ผมทานเกิดทันนะสนิทสุดคือครูสมบัติอ๋อก็ครูพักโตสง่าลูกชายคนโตของเขาไงลุงผม
อ่าฮะ โอ้ ครูพักด้วยใช่ไหมคุณอ๋อคุณลุงด้วยนะครับ
แล้วก็มี คุณลุงปุยสายวุฒิ
อ๋อคุณลุงปุย คนนี้คุณลุงปุยนี่อยู่สายไหนครับอยู่ทาง
บางปะอิน
อ๋ออยู่ทางสายอยุธยาบางปะอินนะครับมีใครอีกครับ
แล้วก็ยังมีอีก คุณครูช่ออากาศโปร่ง
โอ้คุณครูช่อเอาแล้ว ถ้าให้อาจารย์ถามอาจารย์เลยว่าลูกศิษย์คนไหนที่ ค่อนข้างจะเด่นที่สุดในรุ่นเลยล่ะ
ผมว่านะคิดก่อนติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักใครดีวะ
อาจารย์ลองคิดหน่อยสิ ที่ว่ามีแววเด่นที่สุดในรุ่นนั่นแหละที่แบบว่ามีชื่อเสียงเลยล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวขอเวลานึกก่อนนะเอาคุยเรื่องอื่นไปก่อนแล้วกัน
เอาเรื่องอะไรนะครับ
เอาเรื่องอะไรก็เกี่ยวข้องเยอะแยะไป
โอ้ เอางั้นการฝึกฝนล่ะอาจารย์งั้นผมขอถามนิดนึงการฝึกฝนของครูพุ่มเนี่ยเป็นยังไงสายครูพุ่มเนี่ยเขาฝึกฝนกันยังไง
อ่า ถ้าที่รู้ครูฝึกไม่ใช่ครูพุ่มใช่ไหมฝึกฝนผมถ้าที่รู้มาผมก็ตามฉบับพ่อผมพ่อผมก็มาจากครูพุ่มอีกทีหนึ่งก็เหมือนกับพวกเราตอนนี้แหละ
อ๋อ ยังไงครับ อ๋อยังไงอ่ะยังไงอ่ะอธิบายหน่อย
เช้าเช้าเช้าต้องตื่นไล่ระนาดบุญลงคุมผ้า
โอ้เช้าเช้าตื่นไล่หน้าเหมือนกัน
ใช่
ไล่มือเดียวหรือไล่กี่มือ
ก็ต้องมื้อเช้าหนึ่งมื้อ
แล้วไงต่อครับ
ส่วนมื้อกลางวันเขาจะต่อเพลงกัน
โอ้กลางวันต่อเพลงแล้วเย็นล่ะ
กลางคืนเย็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 นต่อไม่ได้บ่ายๆต่อไม่ได้เพราะว่าเขาต้องขายของ
โอ้เป็นวิถีชีวิตของเขาในสมัยนั้นขายอะไรล่ะ
ใช่ใช่ถ้าที่บ้านปู่พุ่มผมเขาจะขายห่อหมก
ห่อหมก
ใช่เพราะว่าคุณย่าผมเขาเป็นคุณย่าแม่เหรอเขาเป็นชาวมอญทำกับข้าวอร่อยมากถนัดในการทำห่อหมก
โอ้ แม่มัน
คนขายก็คือคุณลุงสมบัติสุทิน
อ๋อนี่แบบโหเกิดไม่ทันสงสัยจะไม่มีโอกาสได้ชิมรสฝีมือนั้น
ใช่ ใช่ก็หากินปีผ้าดีแหละแต่ว่าอาชีพเสริมก็คือการขายห่อหมก
โอ้ก็คือหากินผ้าแต่ว่าขายห่อหมกไปด้วยเป็นอาชีพเสริม
อ่า ใช่ ใช่ถ้าเป็นสมัยนี้นะผมว่าปู่ผมคงขายหมูกระทะแหละ
โอ้ยดังเลยนะถ้าเป็นขายหมูกระทะนะสมัยนี้ก็ดังกันไปเลยนะอาจารย์
หมูกระทะโตสง่า
เต้ หมูกระทะโตสง่านะครับ
ไม่มีนะล้อเล่นน่ะ
แล้ว การถ่ายทอดล่ะถ่ายทอดให้เขาถ่ายทอดแบบเหมือนกับว่ามีศิษย์เอกศิษย์อะไรไหม
อ๋อจะบอกอย่างหนึ่ง การถ่ายทอดของศิษย์เอกนะ เขาบอกว่าศิษย์เอกของปู่พุ่มก็คือครูปุยสายวุฒิ
อ๋อคือครูปุย
ใช่แล้ว
เป็นศิษย์เอกของครูพุ่ม
ใช่แล้ว
แล้วครูพุ่มเนี่ยเคยได้ยินกิตติศัพท์ว่าครูพุ่มนี่ดุมาก
ใช่แล้ว
แล้วศิษย์เอกคนนี้เนี่ยโดนอะไรกับครูพุ่มบ้าง
ทุกคนโดนหมดคือไม้ตีนาดฟาดหัว
โอ้โหเจ็บเนี่ย
นะลองดูสิ
เจ็บมากเลย
ลองดูสิถ้าไม่ตื่นนะเขาบอกว่าเนี่ยเขานอนถึงบนนะเด็กนอนข้างล่างนะเขาถ้าไม่ตื่นตี 5นะน้ำชาร้อนร้อนราดลงมา
เป็นไง โอ้โหลวกเลย
ใช่แต่ตื่นไม่น่าจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นใครก็ใครก็ตื่นนะโอ้โห
ถ้าเป็นสมัยเรานะผมว่านะ เด็กมันหนีกลับบ้านหมด
<laughs> ใช่ครับอาจารย์ถ้าเป็นสมัยเรานี่เด็กหนีกลับบ้านแน่ๆนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
แม่โหแสดงว่ากิตติศักดิ์ครูพุ่มนี่ค่อนข้างที่จะดุจริง
คือครูโบราณครูโบราณดู
ๆโอ้ครูโบราณดุนะครับ
ไม่ได้ในใจนี่ก็คือฟาดอย่างเดียว แต่ว่ามันทำให้ลูกศิษย์ได้ดีนะ
แล้ว อ๋อใช่ใช่ใช่โอ้โหทุกคนนี่ผ่านครูพุ่มมาเนี่ยมีฝีไม้ลายมือนี่ค่อนข้าง
มีระเบียบมีระเบียบโอ้ยเดี๋ยวผมมึงออกแล้วลูกศิษย์ปู่ผมที่ว่าฮอตที่สุดฮอตที่สุดคือยุคปัจจุบันเนี่ยรู้จักเยอะสุดก็คือครูสมภพคำประเสริฐ
ทีเด็ดมากๆครับผม โอ้ครูสมภพครูภพนั่นเองโอ้นี่ค่อนข้างผมได้ยินเคยได้ยินชื่อเสียงเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากเลยนะครับ
ใช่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  ใช่ ครับคือว่าตอนหลังแกไปเป็นลูกศิษย์ครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะด้วย
อ๋อ โอ้ เป็นลูกศิษย์ครูหลวงประดิษฐ์ด้วย
ใช่แล้ว ครับใช่แล้วก็เลย
โอ้ยนี่คนนี้แสดงว่าถือว่าเป็นศิษย์เอกใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ศิษย์เอกครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะด้วย
โอ้ ศิษย์เอกครูพุ่มด้วยแล้วก็เรียนกับหลวงประดิษฐ์ด้วยโอ้สองครู
ใช่ ใช่แต่ถือว่าเป็นคนที่คนรู้จักเยอะสุดในรุ่นนี้
ถือว่าพูดง่ายว่าเด่นที่สุด
ใช่แล้วใช่แล้วอยากรู้อีกไหม
ในยุคนี้ โอ้เอาอย่างนี้อาจารย์ผมพูดมาเดี๋ยวผมขอไปกินน้ำก่อนได้ไหม
เอาอะไรล่ะ เอาโอ
ขอเวลาพัก้ก่อนได้ไหม
ย ผมก็หิวเหมือนกันนะ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะอาจารย์
อ่ะ
รายการเราเนี่ยก่อนจะพักเนี่ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้ตอนนี้เนี่ยมันมี
จ้า
โฆษณาแล้วนะ
อ๋อเขาเรียกว่าผู้สนับสนุน
มันมีสปอนเซอร์แล้วนะอ๋อผู้สนับสนุนอ๋อผมเรียกผิดโอ้โทษทีครับอาจารย์
นะ
แล้วมันมีช่วงใหม่ด้วยใช่ไหมอาจารย์
อ่ะ มีช่วงอะไรล่ะ
ช่วงใหม่ชื่อช่วงว่าอะไรนะอาจารย์นะ สับ
สังคีตวันละคำ
สังคีตวันละคันเป็น
เออ
รายการยังไงครับเป็น
ก็คือเป็นศัพท์สังคีตนี่แหละ
โอ้เป็นช่วงของศัพท์สังคีตให้ความรู้กับเด็กๆเรา
วันละคำไอ้ไม่
โอ้วันละคำ
EP ละคำสิ
อ๋อ EP ละคำ
เรียบร้อยเป็นสังคีตวันละคำแหละ
อ๋อแล้ววันนี้เดี๋ยวมีเลยนะครับเดี๋ยว
มีเลยเดี๋ยว
พักกันสักครู่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูช่วงใหม่นี้
พัฒนาสัก10 นาที ใช่แล้วแล้วมาพบกันอีกนะ
เดี๋ยวมาคุยกันต่อเดี๋ยวมาคุยกันต่อขอกินน้ำแป๊บหนึ่
บ๊ายบาย
ง เดี๋ยวมาคุยกัน
สวัสดีค่ะ สังคีตวรคำวันนี้ ขอเสนอคำว่า กรอ กรอเป็นวิธีบรรเลงของเครื่องดนตรีประเภทตี เช่น ระนาด ฆ้องวง ซึ่งใช้วิธีตีสองมือสลับกันถี่ๆ โดยใช้มือซ้ายกับมือขวาตีมือละเสียง เป็นคู่สอง คู่สาม คู่สี่ คู่ห้า คู่หก และคู่แปด นอกจากนี้การดำเนินทำนองเพลงที่ใช้เสียงยาวๆช้าๆ เพลงที่ดำเนินทำนองอย่างนี้เรียกว่า ทางกรอ ที่เรียกอย่างนี้ก็ด้วยทำนองที่มีเสียงยาวๆนั้น เครื่องดนตรีประเภทตี ต้องตีทางกรอ เพราะไม่สามารถจะทำเสียงยาวอย่างพวกเสียงเครื่องสีเครื่องเป่าได้ สวัสดีค่ะ
เอากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
โอ้ สุดยอดสุดยอดจริงๆ
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้สับสังคีตเป็นไง
ดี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 ข้าชอบข้าชอบ
สับ
หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้นะเด็กๆ
เด็กๆจะได้รับความรู้จากช่วงนี้กันมากเลยนะครับ
สังคีตวันละคำ
สังคีตวันละคำเอ๊ะ
สุดยอด
เมื่อกี้เราพูดค้างถึงเรื่องใครมาคุยกันต่อ
มาได้เลย
เรื่องครูสมภพใช่หรือไม่
ใช่ใช่ใช่ครูสมภพขำประเสริฐท่านนี้เป็นครูที่เรียกว่าในยุคนั้นน่ะ
ครับ
มาถึงยุคนี้คือฮอตสุด
ฮอตสุดแล้วใช่ไหมในภาษาวัยรุ่นสมัยนี้นะครับอาจารย์
ฮอตสุด ใช่ใช่
แล้วอาจารย์เนี่ยมีใครที่สนิทกับอาจารย์และเป็นลูกศิษย์ของครูสมภพที่พอที่จะมาให้ข้อมูลเราบ้างได้ไหม
โอ้ยลูกศิษย์คุณสมภพนะถ้าสมัยก่อนนี่มือระนาดคือคนนี้
ใครครับ
สมนึกสอนประพันธ์
อุ้ยคนนี้เก่งคนนี้เก่งอุ้ยคนนี้เขามีชื่อเสียงมากโอ
สุดยอด สุดยอดแต่ว่าท่านเสียชีวิตไปแล้ว
้ เสียชีวิตไปแล้วแหมน่าเสียดายนะครับน่าเสียดาย
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนนี้ยังอยู่
มีอีกใครครับ
แข็งแรงแล้วก็เก่งด้วย
เอาใครครับอาจารย์
ชื่อครูตุ่มวิบูลย์ธรรม
ครูตุ่มวิบูลย์ธรรมโอ้ตำรวจ
วิบูลย์ธรรมเพียรพงษ์ใช่
ใช่หรือไม่
มือระนาดทุ้ม
โอ้บูรณะทุกคนนี้เก่ง
แล้วก็นี่ไงอะไรเนี่ยพระนคร
อ๋อเขาเป็นอาจารย์พิเศษสอนอยู่พระนครแสดงว่าคนนี้นี่เราเขามาสามารถที่จะไขข้อกระจ่างของเราได้
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะเป็นลูกศิษย์คุณสมภพผมไม่ใช่ลูกศิษย์คุณสมภพผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
เอาแล้วเขาจะสะดวกคุยกับเราไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะขอโทรศัพท์ไปคุยกับเขาเลยได้ไหมอาจารย์
อ๋อ เนาะโทรไม่ได้นี่หว่าลื
เอาเด็กๆเด็กๆเอาโทรศัพท์มาหน่อยสิ
มเอ้าเด็กๆเอาโทรศัพท์เร็วเร็วรุ่นเดิมนะรุ่นเดิมนะ
เอา โอ้
โอ้
เตรียมโทรไหม
อีริกสันอีริกสัน
อุ้ยโอ้โห นี่มัน
โอ้โห
รุ่นนี้ยังใช้กันอยู่ดีแล้วเนี่ย
เอาไม่ได้ของเราต้องอนุรักษ์ครับ
โอ้โหเอากดเบอร์ก่อน
เดี๋ยวนะเด็กๆกดเบอร์หน่อยเด็กกดเบอร์หน่อยเลยเอาต่อเบอร์ครูตุ่มเลยนะ
เอา ต่อสายคุณตุ่มให้เราพูดคุยกันในรายการหน่อย
ได้เลยรอเดี๋ยวนะ
รอหน่อยนะ มาแล้วลองฟัง
มาแล้ว
เราฟังหน่อยนะครับแหมเราก็มีเรื่อง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครูตุ
ว้าวสวัสดี เฮ้ยดีใจจังเลยได้คุยกับ่ครู
มโอ้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ตุ่ม
ย
คุณลุงสนอ
สวัสดีครับสวัสดี
อ๋อคุณลุง
ยิน
ครับครูตุ่มครับสวัสดีครับ
ตนานี่คุณลุงตนาเขารู้จักคุณลุงตนาด้วย
โอ้ ยขอบคุณมากครับ
ชื่อดังดังชื่อดังครูตุ่มสวัสดีนะ
วันนี้นะครูตุ่มครับผมมีเรื่องจะมาสอบถามครูตุ่มเป็นข้อมูลหน่อยได้ยินไหมครับเนี่ย
โอ้
ได้ยินไหมครับ
ครับ
สัญญาณชัดเจนไหมครับครูตุ่ม
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเพิ่งจะได้ยินเนี่ยครับคุณลุง
อ๋ อเพิ่ง ตอนนี้ได้ยินชัดแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ
เริ่มชัดเริ่มชัดแล้วครับเริ่มชัดแล้วครับ
เริ่มชัดขึ้นนะครับ
เอาเลยอย่ารอช้ารอช้าเอา
อย่ารอช้าเดี๋ยวสัญญาณหาย
คุณลุงตนาถามเร็วๆถามเร็ว
อ้าวครูตุ่มครับพูดถึงครูสมภพให้ผมฟังนิดนึงว่าเป็นอย่างไร
ครับครับ โอ้คุณครูสมภพเหรอครับ
ครับผม
ครับ
อ๋อคุณครูสมภพ ท่านเป็นลูกศิษย์ของครูพุ่มโตสง่าครับ
ครับผม
อ๋อ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้แล้วไงครับแล้วไงจะตอบ
ครับครับครับท่านเป็นลูกศิษย์ครูพุ่มโตสง่าเรียน เรียนแล้วก็ เขาเรียกที่ท่านเล่าให้ฟังกินอยู่ที่นั่นเลยครับกินอยู่ที่บ้านค้รูพุ่มเลยครับ
โอ
วัดบวรวัดบวร
กินอยู่ วัดบวรใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อ
เห็นืไหมคุณสุภพเห็นไหมเอานี้ก่อนเดี๋ยวผมขอคุยกับครูตุ่มก่อน
ม โอ้ ได้ครับได้ครับ
ครับ รุ่นนั้นก็จะมีครูช่อครับที่รุ่นเดียวกับท่าน
ใช่ใช่ใช่คุณชอบ
อ๋อครูช่อ
แล้วก็จริงๆแล้วนะจะบอกว่าน่ะ พ่อครูตุ่มก็เป็นลูกศิษย์ปู่พุ่มใช่
ใช่
ใช่
ไหมครับ
ไหมครับ
ครับใช่พ่อผมจะเป็นลูกศิษย์ครูพุ่มรุ่นพี่ของครูภพครับพ่อ
ใช่ไหม อ่า
เกี่ยวกับลุงไหวครับลุงไหว
อ๋อครูสวัย
อ๋อครูสวัย
ประตูน้ำ
โอ
อ่ะ โอ้นี่ของจริงของจริงของจริง
้ ของจริง
ครับ
เดี๋ยวของจริงเลย
แล้วเดี๋ยวครูตุ่มเนี่ยได้รับการถ่ายทอดจากคุณพ่อถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ฮะผมเรียนกับคุณพ่อก่อนแล้วก็มาเรียนกับครูสมภพที่หลังครับ
อ้าวเดี๋ยวก่อนคุณพ่อ
โอ
อ๋อ้เดี๋ยวก่อนคุณพ่อชื่อครู
พ่อพินครับพ่อพินเพียรพงศ์
พิน
อ๋อ
ครับ
ก็คุยง่ายว่าเป็นศิษย์ผู้พี่ครูสมภพ
อื
ใช่ครับใช่ครับ
ม
ก็คือสายครูพุ่มโตสง่า
ใช่ครับ
อ๋
นี่เอง
ครับสมัยก่อนนั้นแบบอาผมไปอยู่ก่อนอาผมชื่ออาปุยสายวุฒิ
อ
นี่บางปะอินที่พูดถึงบางปะอิน
อืมครูปุย บางปะอินโอ้โอ้โอ้
ครับ
บางปะอิน
ครับผมครับผม
ครับเพราะอาปุยเนี่ยเขาเป็นลูกแม่ของอาปุยเนี่ย
ครับ
เป็นน้องสาวของปู่ผมครับ
อ๋
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นพี่น้องกันกับอาปุยครับ
อ อื
ครับแต่อาปุยผมรู้ว่านะพ่อผมเล่าให้ฟังว่าอาปุยเนี่ยหรือลุงปุยอ่ะเขาเป็นก้นกุฏิครูพุ่มอย่าง
ม
ใช่
แท้จริง
โอ
ใช่ที่แรกเลยอ่ะที่แรกเลยอ่ะคุณอาปุยไปอยู่ก่อนอาปุยไปฝากตัวอยู่กับครูพุ่มก่อน
้ อ๋
ใช่ครับ
ครับ
อ
แล้วก็พอฝากตัวกับครูพุ่มเสร็จแล้วถึงได้มารับพ่อผมไปอยู่ครับ
อื
อ๋อ
ม
ครับมารับพ่อผมไปอยู่
เขาเรียกสาย เดียวกันสายเดียวกัน
สายเดียวกันสายเดียวกันโอ
ครับครับครับ
้
แล้วก็มาถ่ายทอดครูสมภพใช่ไหม
ก็ไป กินไปนอนอยู่ที่นั่นเลยครับรุ่น พอไปกินไปนอนอยู่ที่นั่นแล้วก็มีพ่อผมอาไหวแล้วก็อาปุย
อื
แต่อยู่ทานอยู่ที่นั่นกินนอนอยู่ที่นั่นแล้วก็ครูพบกับครูช่อนี่มาทีหลังครับรุ่นน้องครับ
ม อ๋
โอ้มาที่หลังเลย
อ่าอ่า
อ
มาที่หลังรุ่นน้องรุ่นน้อง
อ๋อ
เห็นไหมครูพินรุ่นพี่นะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคุณตุ่มเนี่ยได้รับการถ่ายทอด
ครับ
เทคนิคต่างๆจากคุณพ่อเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่พอที่จะพูดเล่าให้เราฟัง
พ่อ พ่อเขาก็จะต่อเพลง ที่ครูพุ่มต่อให้ก็จะมีทั้งเพลงมอญเพลงไทยแหละครับ
อื
เริ่มเพลงไทยก็จะต่อ
ม
ตั้งแต่ ผมลงเช้าผมลงเย็นแล้วก็มาพวกเป็นประเภทเสภาเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นเพลงตับเพลงเถาเดี่ยวอะไร พ่อจะต่อให้หมดแล้วพ่อเขาจะเรียนกับครูพุ่มเนี่ยตอนอยู่กับครูพุ่มเนี่ยเขาจะเรียนทุกเครื่องมือเลยเพราะพ่อก็เวลาขาดคนอะไรก็พ่อเขาก็จะเป็นบรรเลงได้แต่ว่าเว้นแต่ละนาดนะครับตีไม่ไหว
อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้ว
อาปุยก็จะเป็นคนละนาดครับ
คุณตุ่มครับแล้วพ่อเคยกระซิบบอกคุณตุ่มไหมว่าเทคนิคเนี่ยแบบอย่างเช่นเทคนิคการตีระนาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เขาจะไล่ฮะเทคนิคการตีระนาดครูพุ่มบอกว่า ให้อาปุยต้องไล่แล้วก็ตัวต้องนิ่งแนวต้องไม่ถอยฮะเขาจะ
อ
อ่า
ไล่
ืม
เขาจะเน้นไล่ระนาดมากเลยฮะ
อ่า
อาปุยอ่ะ
เน้นระนาดเป็นหลัก
ใช่ครับที่ผมรู้มานะครับครูปุยเนี่ยครับเขาบอกว่าเนี่ยลุงผมบอกว่าเวลาแกตีระนาดนะเอาขันน้ำตั้งไว้บนหัวน้ำไม่กระชอก
ฮะ ใช่ ใช่ฮะ
โอ้
ฮะ
นี่วิธีโบราณเลยนะน่ะ
ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งยิ่งไวยิ่งดัง
อ
นะ
ยิ่งไวยิ่งดังแล้วก็ตัวไม่ขยับเลยฮะไป
ืม
น้ำไม่กระชอก
แต่
โอ้โ
น้ำหัว
ข้อ
หสุดยอด
แต่ตัวแกจะนิ่งมากเลยครับ
ครับ
โอ้โห
ครับเพราะตอนไล่ครูพุ่มแกจะบังคับให้เป็นแบบนั้นครับ
โอ
อ้
ยสุดยอดนะ
ืม
ไปแต่ข้อ
เห็นไหม อ่า
เอาแล้วในปัจจุบันนี้คุณตุ่มครับมันจะปัจจุบันนี้มีใครสืบทอดจุดนี้บ้างครับจุดของสายครูสมภพหรือสายครูพุ่มเนี่ยครูตุ่มได้มีใครได้สืบทอดไหมครับ
<laughs> ครับ อ๋อ ตอนสายครูพุ่มก็จะ เหลือผมนะเหลือผมเพราะว่าสมนึกเขาตายไปแล้ว
นั่น
แล้วก็
ครับ
แล้วก็มี อีกคนหนึ่งก็มีชื่อสมบัติอยู่บกสูงสุดนะเป็นหลานอาปุยก็
อื ม
อ๋อนั่นอ๋อ
อ๋ออ๋อ
สมบัติ
ได้เดียวผานาทีของอาปุยที่ต่อมาจากครูพุ่มเยอะครับชื่อสมบัติ
อ๋อ อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนครูปุยลูกเขาชื่อเปียกสิ
ครับ ครับพี่เปียกครับและ
อ่า
โอ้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 
สมบัตินี่เป็นหลานฮะ
ทหารบก
โอ
เป็นหลาน
ทหารบก
เป็นห้ลานอยู่บกสูงสุดครับปีละนาดอยู่บกสูงสุดก็จะได้
เออ
อืม
เดียวผานาทีทางครูพุ่มอะเยอะครับอาปุยจะต่อให้เยอะครับ
โอ
มามันเสียชื่อเราจริงๆโตสง่าไม่ได้เลยเพราะว่าปู่พุ่มอ่ะตายไปอ่ะพ่อผมเพิ่ง4
้ เออ
ขวบ
อื
ก็เลยไปรับการถ่ายทอดมาเท่าที่ควร้
ม โอ
พ่อผมก็เลยไปเรียนกับครูคนอื่นเยอะแยะไปหมดเลยเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะเราก็รู้ว่าใคร
โอ้ โอ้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 
ครับ
เป็นสายโตสง่าผมก็ดีใจแล้ว
อ่
ครับ
ถึงจะไม่ทางผมก็ไม่เป็นไร
า
ได้เพลงมอญสายครูพุ่มมาเยอะครับพ่อครับต่อเพลงมอญจากครูพุ่มมาเยอะ
แม่เรานี่เป็นใกล้เกลือกินด่าง
คุณ ครูตุ่มนี่เป็นอาจารย์พิเศษสอนที่ไหนนะครับ
ผมสอนอยู่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับโรงเรียน
อ่ะใช่ใช่กรุงเทพ
อ่า
กรุงเทพคริสเตียนแล้วก็
คริสเตียนกรุงเทพคริสเตียน
แต่ก่อน สอนที่มัธยมสังคีตด้วยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้สอนแล้วครับสอนที่
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวตอนนี้ก็สอนที่ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับ
อ๋อ
โอ้
แล้วได้ถ่ายทอดเพลงพวกนี้ที่ครูตุ่มได้รับการถ่ายทอดสืบต่อไปไหมครับ
ครับ ก็ต่อให้เด็กๆสืบทอดต่อไปครับ
โอ้ โหครูดีๆมากๆเลยนะครูตุ่ม
ครับ
อาจารย์เป็นไงครับวันนี้
ครับ
ต้องขอบคุณครูตุ่มมากๆนะอาจารย์นะ
ครับผมครับครับยินดีครับ
ขอบคุณครูตุ่มมากๆเลยที่ให้ความรู้กับเราแล้วก็วิถีชีวิตในสมัยนั้นนะครับโอ้โหขอบคุณครูตุ่มมากๆผมคุณลุง
ครับ
ครับ
สนอและคุณครูคุณอิน
ผม ครับ
ขอขอบคุณคุณตุ่มมาณโอกาสนี้นะครับ
ขอบคุณนะครูตุ่ม
ไว้มีโอกาส
หมดเวลาแล้ว
โฟนใหม่นะคร
ก็เคยเล่าให้
หมดเวลาจริงๆ
ับ
ฟัง
อยากคุย
สวัสดีครับ
คุณจำ
นานๆ
จำ
สวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้
โอ้แหมนี่นะสุดยอดนะครูตุ่มเห็นไหมไอเรานี่เองนะเป็นหลานแท้ๆเลย
โอ้โห ไงไม่ทัน
ไม่ได้สายครูพุ่ม
บ้าไม่ทันไม่ทัน
ก็พ่อผมอ่ะเขาอายุ10 ขวบเองเขาก็เลย
โอ
ไปเรียนกับครูหลวงประดิษฐ์บ้างไปเรียนคนอื่น9ครู
้ยเอานะ โอ้ยเก้าครูนะเรียนเก้าครูเชียวนะ
ครับ แต่โชคดีนะสมบัติของปู่พุ่มของผมเนี่ยนะรับถ่ายทอดมาโดยครูพักลุงผม
อืมโอ้ได้รับมาจากครูพักโอ้
แกเก็บวิชาไปแล้วถ่ายแล้วก็มามอบหมายให้พ่อผมอีกทีนึง
โอ้
แล้วผมก็ดูแลมาถึงทุกวันนี้อีกทีนึง
เอานะ โอ้ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
อ่ะแต่ผมดีใจนะอย่างน้อยสุดก็มี พี่ตุ่ม
อื
สืบทอดสายครูพุ่มนะครับ
ม โอ้ต้องขอบคุณจริงนะ
แหมพี่พูดมันก็ยิ่งอายอายอ่ะ
ไม่โอ้ยปลอบใจปลอบใจโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอาจารย์เอ้าวันนี้
อ่ะไม่เป็นไรนะโอ้
หมดเวลาแล้วอาจารย์ต้องกราบลากันไปก่อนดีกว่า
จ้า ครับ อ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาเจอกันใหม่นะใครมีข้อข้องใจนะคอมเมนต์มาข้างใต้นี้เหมือนเดิมคอมเมนต์
ครับผมมานี่นะนั่นนี่เลยเดี๋ยวเราจะตอบคอมเมนต์ของทุกๆคน
นะ แล้วอย่าลืมกดถูกใจ
ถูกใจกดใช่ใช่ก็ต้องแชร์นะครับมาถูกใจก็ต้องไลค์นะครับมาพบกันใหม่ในวันอาทิตย์กับรายการ
แชร์ แล้วเราจะมาพบกันใหม่นะกับ นะมาพบกันใหม่นะ หน้า สังคีตคาเฟ่
คีดคาเฟ วันนี้กลับลาไปก่อนสวัสดีครั
ครับสวัสดีครั
บมาสวัสดีครับอาจารย์
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
tv dontrithai tv dontrithai